นะครับเราจะทำให้เป็นรูนะครับ โอ้แม่บีเอานิ้วจิ้มลงไปครับ โอ้ย่อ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 
อ่ะ
โอ้โหรูรูรูเริ่มมาแล้วรูเริ่มมาแล้ว โอ้โหตอนนี้แม่บีช่วยน้องบีมครับบีบบีบตรงปลายให้เป็นร่องครับโอ้ยย่อ
มามามา
สุดยอดสุดยอด
อ่าฮะ
ดูมือดูมือโอ้โห โอ้ยใกล้แล้วใกล้เหมือนแจกันดอกไม้แล้วครับ อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาปั้นดินกันนะครับน่าจะเป็นดินปลอมนะ เคยเห็นเขาทำโอ่งมาบีมหมุนหมุนหมุนนี่ปาบาไปซื้อของเล่นมามาแกะกันดูสิเป็นยังไง อันนี้อะไรครับ อุ้ยเหมือนข้างล่างมัน
ต้องใส่ถ่าน
แกะออกมาใส่ถ่านหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองดู โอ้อันนี้จะน่าจะเป็นนี่ตัวดิน
อุ้ย
อ๋อนั้นที่กันเลอะใช่ไหม
มีที่ทาสีด้วย
ผ้ากันเลอะผ้ากันเลอะนะเดี๋ยวเราดูก่อนว่าทำยังไงอ่ะโอเคนี่นะครับอุปกรณ์ที่เขาให้มาแล้วก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วคือถ้าไม่ใส่ถ่านเนี่ยก็เป็นเสียบ ยู เอส บี ได้นี่ปาบาก็ลากสายไฟมาแล้วเขาก็จะมีสีกับพู่กันมาให้เราระบายด้วยตอนเราปั้นเสร็จแล้วว่า
ปั้นเสร็จแล้วต้องรอแห้งด้วย
ใช่
เดี๋ยวจะปั้นกระถางต้นไม้
อ่ะกระถางต้นไม้แม่บีบอกจะปั้นกระถางต้นไม้ สวิตช์ปิดเปิดเขาจะอยู่ข้างหลังนะครับนี่ตรงนี้อ่า
นี่
มาโปะลงไป
สองก้อนเอาสองก้อน
สองก้อนเหรอ
เอาบีบรวมกัน
อ่าต้องไปรวมกัน
มีแรงหรือเปล่า
ให้เป็นเนื้อเดียวกัน
เดี๋ยวแม่ ปั้นให้เป็นก้อนเดียวกันก่อน
ป่าว่ายังไงก็ต้องใช้น้ำแหละมั่นใจจริงๆแม้นมันจะขึ้นทรงยังไงถ้าไม่ใช้น้ำอะ
เดี๋ยว เอา
เลื่อนทางไหนก็ได้อ่ะพอโอ้ย บุญติ้ว มาดูซิว่าจะได้เรื่องไหม ต้องทำให้ดินนิ่มกว่านี้ไหม อ่า ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเอาปั้นดิ
มันไม่เป็นทรง
อ๋อ
อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตกแต่งดิ
ทำไมไม่เหมือนที่เขาปั้นโอ่งเลยอ่ะ
ไม่ต้องเอาน้ำไปลูบอย่างนั้นเขาใช้แค่มือเปียกเอง
มานี่เราลองใช้น้ำช่วย น่าจะลื่นดีกว่าเดิมนี่
ไหนคะ
เห็นไหม
เอาไปกุ้งก่อน กระถางก็จะเป็นรูปทรงไหนเนี่ย
เฮ้ยได้ได้ได้ ลองลองบีบดิลองบีบหัว ว่ามันจะเหมือนตอนเขาขึ้นรูปโอ่งเปล่า
นี่
โอ้โหเออนั่นไงนั่นไงนั่นไงขอขวดขอขวด
นี่มันไม่ใช่กระถางต้นไม้
บีบดิบีบให้มันขยายไงบีบีบบีบมันขยาย เอออย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ช่วยกันปั้น
ช่วยกันปั้นครับ ตอนนี้เราเอาแค่ กระถางต้นไม้พอครับ
ช่วยได้เยอะเลย
นิ่มไหมนิ่มไหมพอโดนน้ำไปนิ่มไหม เห็นปะเอาเริ่มใหญ่แล้วบี บีมนี่จะแต่งลายอย่างเดียวเลยอะ
อย่าเพิ่ง ปั้นกระถางให้เสร็จก่อน
แต่ง แต่งลายอย่างเดียวอย่าให้น้ำหยดใส่สวิตช์นะจะเสีย อ๋อได้แล้วได้แล้วนี่ไงเริ่มใหญ่แล้วเริ่มใหญ่แล้ว
เดี๋ยวแม่ให้มันเป็นรูปทรงกระถางก่อนแล้วบีมค่อยแต่งลาย
อ่าอ่าบีมค่อยแต่งลาย
จงจะแต่งลายอย่างเดียวเลยเนี่ยบีมทำมืออย่างเงี้ยดิ
อันนี้ถ้ายังไม่ใช้ออกไป
ไม่ต้องใช้
อ่าใหญ่แล้วใหญ่แล้วขยายขยาย ตอนนี้ครับมองเป็นเหมือนครกนะครับไม่ใช่กระถาง <laughs> ไม่ใช่กระถางต้นไม้นะเหมือนครก
น้ำลายพุ่งเลย
พอแล้วน้ำไม่ต้องแล้วบีมดินนิ่มไปแล้วดินนิ่มไปแล้ว หุยโอ้โห ปั้นกระถางต้นไม้แต่ได้ครกครับ <laughs> ได้ครกได้ครก อ๋อให้อยู่ในล็อกใช่ไหม
ใช่
เฮีย ลาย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  อ๋อนนนนโนลายอะไรเนาะ
ลายเส้นเฉย
โอ้ลายการตกแต่งลายของน้องบีมน้องบีมก็วาดรูปหัวใจรูปดาวอะไรก็วาดวาดไปครับเป็นกระถางต้นไม้ของเรา เดี๋ยวเราต้องทิ้งไว้ให้แห้งนะแล้วเดี๋ยวค่อยระบายสีอ่า
ๆ
เดี๋ยวเอาไปปลูกต้นไม้จริงเลยเนี่ยเอาไปปลูกต้นไม้จริงเลยเอาบีมอย่าจับเลยดิเดี๋ยวทรงมันเสีย นี่ฝั่งนี้แม่บีเขียนคำว่าบีมโอ้โห อ่ะเสร็จแล้วนะครับอ้าวแล้วเราจะเอาออกยังไงครับแม่บีสาธิตสิ
เดี๋ยวใช้เชือกตัดครับ
เหรอนี่ใช่ไหมอุปกรณ์ที่เขาให้มา ตัดครับ ตัดเพื่อยกออก เห็นขึงปาดที่ฐาน อุ้ย
นี่
อ่านั่นไงอ่าวางไว้ระวางบนกล้อง เพื่อที่ให้อีกอันหนึ่งด้วยนะอีกอันเราทำแกะแจกันไหม
มา
แจกันมา
บีมทำแจกันนะ
แกะออกมาสองถุง แจกันดอกไม้โซโล่
อ่า
เอามือจุ่มน้ำเลย
อันนี้เราจะขึ้นทรงขึ้นทรงก่อนนะครับขึ้นทรงนี่
อืม
เรา ผ่านประสบการณ์ในการปั้นกระถางกับแจกันดอกไม้มายี่สิบห้าปีนะครับประสบการณ์เราล้นเหลือไม่ต้องกลัว นี่
อืม
นี่ช่างคนนี้อยู่กับเรามาสิบปีแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดแล้วเริ่มเป็นทรงแล้วเห็นไหมเห็นไหมเริ่มเป็นทรงแล้วโอ้โห นะครับเราจะทำให้เป็นรูนะครับ โอ้แม่บีเอานิ้วจิ้มลงไปครับ โอ้ยอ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 โอ้โหรูรูรูเริ่มมาแล้วรูเริ่มมาแล้ว โอ้โหตอนนี้แม่บีช่วยน้องบีมครับบีบบีบตรงปลายให้เป็นร่องครับโอ้ยยอ
มามามา
สุดยอดสุดยอด
อ่าฮะ
ดูมือดูมือโอ้โห โอ้ยใกล้แล้วใกล้เหมือนแจกันดอกไม้แล้วครับ แต่หนาไปนะยังต้องรีดให้มันสูงกว่านี้ โอ้โหตอนนี้แม่บีก็ปั้นแจกันเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการทำลายนะครับ
เอาต้องทำแบบนั้นเนาะ
อ่านั่นไงมีลายแล้วมีลายแล้วเป็นเส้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 น เหลือข้างล่างไว้เขียนชื่อมั้งนะ โอ้ตอนนี้แม่บีก็เขียนลายอยู่นะครับโอ้โหเป็นดอกไม้ครับลายที่แม่บีแต่งครับสุดยอดไปเลยแหมมีเขียนชื่อด้วยมา ตัดออกมาครับ ขั้นตอนการตัด อ่า
ชับ
ชับแล้วไงต่อไป อ่าวางไว้ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาระบายสีกันนะ โอเคตอนนี้กระถางต้นไม้กับแจกันของเราก็แห้งแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปทาสีครับมา
แม่ แม่ทาสีต้นไม้เอ้ย
นี่สีที่เขาให้มาอ่า
แม่ทาสีแจกันนะวิ่งทาสีอันนี้
แข็งโป๊กเลยตอนนี้แข็งโป๊กเลยเพราะเราไปตากแดดมาทิ้งไว้หนึ่งคืน
เห็นไหม
นี่สีโอ
เฮ้ย
้ ตอนนี้แม่บีกับน้องบีมก็ ระบายสีครับอย่างตั้งใจอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าระบายเสร็จแล้วจะเป็นยังไงเนาะ เฮ้ตอนนี้ก็ระบายสีเสร็จแล้วนะครับไหนลองหมุนช้าๆสิครับ
หาหมุนของของของใครก่อน
พร้อมกันเลยพร้อมกันเลย โอ้โหเป็นไงของแม่บีนี่แจกันดอกไม้ของบีมกระถางต้นไม้ โอ้สวยงาม เป็นไงบีมภูมิใจไหม เดี๋ยวแม่บีจะเอาไปปลูกต้นไม้ต่อไปนะครับ
ใช่ นี่เดี๋ยวแม่เอาของน้องบีมเนี่ยที่ทำมีรูระบายน้ำด้วย
อ่า เจาะรูตรงกลางไว้แล้วใช่ไหม
ใช่
อ่ะโอเค
ต้นไม้
ก็สนุกสนานมากมายสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
ไป
บ๊ายบาย
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.